UgPhone บริการ cloud phone ราคาถูกและดีที่สุดณตอนนี้ เพียงแค่วันละ แปด บาทเท่านั้น เปิดบัญชีเกมได้หลายอัน run เกมได้อย่างอิสระในเวลาเดียวกัน บอทได้ทั้งวันไม่มีสายหลุดออนไลน์เล่นได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นนอกบ้านในบ้านหรือที่ทำงาน หมดปัญหาเรื่องแบตเตอรี่เสื่อม เปลืองค่าไฟเน็ตไม่ดี ซี พี ยู ร้อน เพียงวันละ แปด บาทเท่านั้น ถูกกว่าค่าไฟอีก รองรับทุกระบบ ไม่ว่าจะเป็น Android iOS พี ซี และเว็บเบราว์เซอร์ สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่าง แล้วใส่โค้ด Silver เพื่อรับเพชรและใช้เป็นส่วนลด สามสิบห้า บาทได้เลย การเล่นเกมก็จะเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับเพื่อนๆ นี่แหละครับ UgPhone
ถึง สิบสอง buff ด้วยกัน โดยผมจะแบ่งเป็น สาม ประเภทครับ ประเภทแรกคือประเภท save ชีวิตตัวเอง ประเภทที่ สอง ครับ คือประเภทเพิ่มพลังโจมตี และประเภทที่ สาม ครับ คือประเภท debuff ครับ เอาไว้ลดสถานะต่างๆ ของคู่ต่อสู้ มาดู buff ประเภทที่ หนึ่ง กันครับ buff ประเภท save ชีวิตตัวเองนะครับ skill แรกคือ Defensive Posture นะครับ buff นี้นะครับ เมื่อทำการเรียนและกดใช้งานเนี่ย จะทำให้เราได้รับ Defense หนึ่งร้อย Resist Critical Rate ห้าเปอร์เซ็นต์ Resist Critical Damage สิบเปอร์เซ็นต์ Resist Skill Amp อีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ระยะเวลาการใช้งานเนี่ยนานถึง สิบห้า วินาที cooldown สามสิบห้า วิครับ skill มีการไล่ออกท่าทางนิดนึงครับ หนึ่งจุดสาม วินาที และถ้าคุณเก็บ Overlord นะครับ จนถึงเลเวล ห้าสิบ buff Defensive Posture เนี่ย จะได้ status เพิ่มครับ เป็น พี วี อี Defense นะครับ บวก สามสิบ หน่วย Resist Critical Damage ครับ บวก หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ Resist Skill Amp บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์และ Resist Critical Rate บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ โหดมากครับ buff นี้ ถัดมาครับ buff Bone Chill นะครับ buff นี้จะเป็น buff ที่ทำการเพิ่ม Absorb Damage บวก ห้าพันห้าร้อย หน่วยครับ Resist Skill Amp นะครับ บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ระยะเวลาอยู่ได้นาน ยี่สิบสี่ วินาทีครับ หรือจนกว่า Absorb Damage คุณจะระเบิดหายไปครับ cooldown อยู่ที่ สามร้อย วินาทีครับ การใช้งานเป็นแบบ Instant Cast คือไม่มีท่าทางครับ กดใช้งานแล้ว buff ขึ้นทันที buff Bone Chill ครับ เมื่อ Overlord นะครับ เราเก็บถึงเลเวล เก้าสิบ Overlord เนี่ยจะทำการบวก stat ให้กับ Bone Chill เพิ่มขึ้นอีกครับ โดยจะเพิ่ม Absorb Damage อีก สองพันห้าร้อย หน่วยครับ Resist Skill Amp บวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และปฏิเสธ Penetration ครับ หรือการปฏิเสธเจาะเกราะเนี่ย บวกเพิ่มขึ้นอีก สามร้อย นะครับ สุดตีนแน่นอนครับ buff นี้ สุดท้ายครับ buff ประเภทที่ช่วยชีวิตตัวเองอีกหนึ่ง buff นะครับ ก็คือ Bloody Blaze นะครับ buff นี้เมื่อกดใช้งานครับ จะเป็นการเพิ่ม Defense Rate ให้ตัวเอง หนึ่งพัน ครับ เอช พี Auto Heal นะครับ เพิ่มขึ้น แปดร้อย หน่วยต่อ สอง วินาทีนะครับ เอช พี บวก สี่พันห้าร้อย หน่วย ปฏิเสธ Penetration บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ Resist Critical Damage บวก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Resist Skill Amp บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์และ พี วี อี Damage Reduction นะครับ บวกที่ สองร้อย ระยะเวลาของ buff อยู่ที่ สิบสอง วินาทีครับ cooldown หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาทีหรือ สาม นาทีนั่นเอง Buff จะเป็นประเภท Instant Cast ครับ กดแล้วใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องมีท่าทาง ต่อไปเป็น buff ประเภทที่ สอง นะครับ buff เพิ่มในส่วนของพลังโจมตีครับ buff แรกเลยที่ผมจะพูดถึงก็คือ Calamity Soul buff นี้เมื่อกดใช้งานจะได้ Magic Attack หนึ่งร้อย หน่วยครับ Defense Rate ลบ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ อันนี้คือลบตัวเองนะ Penetration บวก สามสิบ หน่วย Resist Critical Damage ลบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ลบตัวเองเช่นกันนะครับ ไม่คิด Resist Critical Rate ครับ บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Ignore นะครับ ก็คือไม่สนใจนะครับ Resist Critical Damage อีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Ignore นะครับ หรือไม่สนใจ Resist Skill Amp อีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ Cancel Ignore Penetration ครับ หรือเขาเรียกว่ายกเลิกค่านะครับ ปฏิเสธเจาะเกราะเนี่ยของคู่ต่อสู้เนี่ยอีก แปดสิบ หน่วย ได้รับ พี วี อี Magic Skill Amp เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ buff นี้มีระยะเวลานานนะครับที่ สิบแปด วิ cooldown อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาทีครับ buff เป็นประเภท Instant Cast ครับ กดแล้วใช้งานได้เลย อีกหนึ่ง skill ประเภท buff เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองนะครับ คือ buff ที่ชื่อว่า Art of Bloodlust นะครับ buff นี้เมื่อกดใช้งานครับ จะเป็นการลดเลือดตัวเองครับ ออกไป แปดร้อย หน่วย Attack Rate บวกให้เรานะครับ ห้าร้อย หน่วย Defense Rate ลบของตัวเอง ห้าร้อย หน่วย Accuracy เพิ่มขึ้น ห้าร้อย หน่วย Penetration ครับ หรือการเจาะเกราะนะครับ บวก หนึ่งร้อยแปดสิบ หน่วย Skill Amp ทั้งหมดครับ เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Cancel Ignore Penetration ครับ หรือยกเลิกนะครับ ค่าปฏิเสธเจาะเกราะของคู่ต่อสู้เนี่ยนะครับ บวกอีก ห้าสิบ หน่วย ระยะเวลาหลังจากการกด buff นะครับ ใช้งานได้นานถึง สามสิบ วินาที มี cooldown หนึ่งร้อยห้าสิบ วินาทีครับ buff เป็นประเภท Instant Cast กดแล้วใช้งานได้เลยครับ และในส่วนของ Art of Bloodlust นะครับ ยังมีในส่วนของอ่า Transcendence Skill นะครับ ถ้าเราเก็บ Overlord ได้เต็มร้อยนะครับ Art of Bloodlust นะครับ จะได้รับ stat เพิ่มขึ้นครับ ก็คือในโหมด พี วี อี ครับ หรือการโจมตี monster ทั่วไปเนี่ยนะครับ จะได้เจาะเกราะครับ หรือ Penetration เนี่ย เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ หน่วย พี วี พี ครับ จะได้นะครับ All Skill Amp เพิ่มขึ้นอีก สองเปอร์เซ็นต์ Magic Attack เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้า หน่วยครับ Cancel Ignore Penetration บวกอีก สิบ นะครับ นี่คือ Transcendent Passive Skill ของ Art of Bloodlust ครับผม และมาถึง sub skill ประเภทสุดท้ายของ Dark Mage กันนะครับ ก็คือประเภท Debuff ครับ จะเป็นการลดค่าสถานะต่างๆของคู่ต่อสู้ เรามาดูนะครับว่ามี skill อะไรบ้าง เริ่มจาก Crumble Body นะครับ สกิลนี้เป็น debuff นะครับ ที่เมื่อกดใช้งานใส่คู่ต่อสู้แล้วเนี่ย จะเป็นการลบ Defense Rate ครับ ของคู่ต่อสู้ออก พันห้าร้อย หน่วย Evasion ครับ หลบ ลดลงเนี่ยนะครับ อีก ห้าร้อย หน่วยนะครับ ปฏิเสธ Accuracy ครับ ลดลงอีก ห้าร้อย หน่วย ระยะไกลเนี่ย แปด ช่องนะครับ หลังจากกด debuff ใส่คู่ต่อสู้เนี่ย debuff เนี้ยจะอยู่ได้นานถึง สิบ วินาทีครับ cooldown ห้าสิบ วินาที มีท่าทางในการไล่ครับ หนึ่งจุดหนึ่ง วินาที Crumble Body นะครับ เมื่อเราเก็บ Overlord ถึงเลเวล หกสิบ นะครับ จะเป็นการลดเพิ่มอีกนะครับ Defense Rate เนี่ยจะลบเพิ่มไปจากเดิมอีก ห้าร้อย หน่วยครับ Evasion นะครับ หรือค่าหลบเนี่ยจะลบเพิ่มอีก สองร้อย หน่วย และปฏิเสธ Accuracy ครับ จะลบเพิ่มอีก สี่ร้อย หน่วย สกิลที่สองครับ ถัดมา Skin Weakness สกิลนี้ครับ จะเป็นการกด debuff ใส่คู่ต่อสู้ครับ และลด Resist Critical Damage ครับ ออกไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลด Resist Skill Amp ออกไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลักการทำงานคล้ายๆกับสกิล Hard Luck ของอาชีพ Frost Blader ครับ ใช้งานได้ถี่ด้วยนะครับ ระยะเวลาอยู่ได้นานถึง สามสิบ วินาที cooldown เพียง ยี่สิบห้า วินาทีเท่านั้นครับ เวลากดใช้งานสกิลจะมีท่าทางในการไล่ หนึ่งจุดสาม วินาที ต่อมาสกิล Curse of Bleeding ครับ สกิลนี้เมื่อใช้งานครับ เอช พี จะถูกลบออกไปนะครับ หนึ่งพันสองร้อย หน่วย การฟื้น เอช พี ของคู่ต่อสู้ครับ จะลดลง สี่ร้อยห้าสิบ หน่วยต่อ สอง วินาทีนะครับ หรือหลายๆคนอาจจะเรียกว่า เอช พี Auto Heal นั่นเองนะครับ ระยะการโจมตีของ debuff อันนี้นะครับ ใช้งานได้ไกลถึง แปด ช่อง อยู่ได้นาน สิบสี่ วินาทีครับ หลังจากกดใช้ debuff ไป cooldown ของ debuff อยู่ที่ เจ็ดสิบ วินาทีครับ เมื่อกดใช้จะมีท่าทางในการไล่ หนึ่งจุดสาม วินาที Curse of Bleeding เมื่อเก็บ Overlord ถึงเลเวล หกสิบ นะครับ จะเป็นการลดเลือดเพิ่มอีก แปดร้อย หน่วยครับ และ เอช พี Auto Heal เนี่ย หรือเด้งเลือดเนี่ยนะครับ ของคู่ต่อสู้จะถูกหักลบลงไปเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบ หน่วยนั่นเอง สกิลถัดมา Silence ครับ ตามชื่อเลยนะครับ หรือสกิลที่เรียกง่ายๆว่าการใบ้นั่นเอง โอกาสติด Silence ครับ สูงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สกิลนะครับ สามารถใช้ได้ไกลถึง แปด ช่อง ระยะเวลาใบ้นานถึง แปด วินาทีครับ cooldown อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วิหรือ สอง นาที มีท่าทางในการไล่ หนึ่งจุดสาม วิ Silence ครับ หรือสกิลใบ้เนี่ยเป็นสกิลที่โคตรโกง โกงสุดๆแล้วนะครับ ของบรรดา Silence ทั้งหมดที่มีเลยนะครับ เพราะมันโอกาสติดก็เยอะและยังนานถึง แปด วินาทีด้วย อันนี้แหละครับ เป็น signature อีกอันนึงของ Dark Mage ครับ โกงแน่นอนครับ skill ถัดมา Leg Fracture ครับ skill นี้แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ บางคนเรียก slow บางคนเรียกหนืดอะไรก็ได้นะครับ แต่สถานะจริงๆนะครับของ buff เนี่ยนะครับก็คือเป็นการลดสถานะครับใส่คู่ต่อสู้โดยลบ Defense สองร้อย หน่วยครับ และที่เขาเขียนว่าเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของตัวละครลบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจริงๆแล้วแปลเป็นไทยง่ายกว่านั้นเลยคือ ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของคู่ต่อสู้ครับ ลบไปที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ คือเดินหนืดสัสๆหนืดเหี้ยๆนะครับ ระยะการใช้ debuff อันนี้ไกลถึง แปด ช่องนะครับหนืดนาน สิบหก วินาทีครับ cooldown แปดสิบ วิ เวลากดใช้นะครับ จะมีการไล่นะครับ หนึ่งจุดสาม วินาที คือไล่แป๊บเดียวนะครับ แต่หนืดนานมาก skill Leg Fracture ครับ ยังมีในส่วนของ Transcendent Passive Skill ครับ เมื่อเก็บ Overlord ถึงเลเวล เจ็ดสิบ นะครับ มันจะทำให้นะครับหนืดเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลบ defense คู่ต่อสู้เพิ่มอีก ยี่สิบ หน่วยนะครับ อีกหนึ่ง skill โกง signature ของ ดี เอ็ม นะครับ หรือ Dark Mage นั่นเอง ใครโดนนี่อย่างหอนนะครับ ไปลองใช้เล่นกันได้ skill ต่อมาคือ Bloodless นะครับ skill นี้ง่ายๆครับ เขาเรียกกันสั้นๆว่าตัดฮิวครับ เพราะความสามารถของ debuff นี้นะครับ เมื่อกดใช้งานใส่หัวคู่ต่อสู้นะครับ จะทำให้เป้าหมายเนี่ยไม่สามารถฟื้นฟู เอช พี นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่ว่าคุณจะปั๊มยาเด้งเลือดหรือฮิวนะครับ มันจะไม่มีผลเลยตลอดระยะเวลา debuff อันนี้นะครับ debuff อยู่ไกลถึง แปด ช่องและนาน สิบแปด วินาทีครับ cooldown หนึ่งร้อยแปดสิบ วิหรือ สาม นาที ระยะเวลาในการไล่ครับ ขณะกดก็คือ หนึ่งจุดสาม วินาที โกงอีกแล้วครับ skill นะครับ โหดมากใครโดนบอกเลยว่าต่อให้มีนูเป็นขโยงก็ฮิวไม่ขึ้นนะครับ คุณจะปั๊มยาด้วยอะไรก็ไม่ขึ้นเช่นกันนะครับ สุดท้ายครับ debuff สุดโหดอีกหนึ่งอันของอาชีพ Dark Mage นะครับ คือ Petrify One ครับ skill นี้จะเป็นการนะครับ Stone Curse ใส่คู่ต่อสู้ หรือหลายๆคนเรียกแข็งบางคนเรียกแช่นะครับ แล้วแต่เลย แต่หลังจากการใช้งานนะครับ ตัวละครคู่ต่อสู้นะครับ จะกลายเป็นหินครับ ออกเป็นสีขาวดำนะครับ มีโอกาสติด Stone Curse หลังจากกด debuff เนี่ยสูงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ระยะการใช้งาน skill อยู่ที่ แปด ช่อง สามารถทำให้คู่ต่อสู้ติดแข็งนะครับ หรือติดแช่หรืออะไรก็ตามนะครับ ที่แล้วแต่คนจะเรียกนะ คืออยู่กับที่ขยับไม่ได้เลยนะครับ เป็นระยะเวลา สิบสี่ วินาทีครับ cooldown อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วิ ระยะเวลาในการไล่ออกท่าทางอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับ และผมเสริมให้นิดนึงนะครับ เมื่อคู่ต่อสู้โดนแช่นะครับ หรือติดแข็งหรือ Stone Curse ที่ว่าเนี่ยนะครับ ไม่ว่าใครนะครับก็จะไม่สามารถทำอะไรกับตัวละคร นั้นๆได้นะครับ คุณไม่สามารถทำ damage ใส่ตัวละครที่ถูกแช่ได้ครับ ถูก Stone Curse ได้ คุณไม่สามารถ debuff เขาได้ คุณไม่สามารถทำกระทำใด ๆ เลย ต่อเป้าหมายได้นะครับ รวมแม้กระทั่งฝั่งเดียวกันนะครับ สมมุติเพื่อนคุณโดนแช่นะครับ หรือโดน Stone Curse คุณเป็นนักธนูนะครับ คุณจะ heal คุณจะอะไร คุณไม่สามารถทำได้ทั้งนั้นนะครับ ใครก็ตามที่โดน Stone Curse นะครับ เหมือนถูกตัดออกไปจากเกมชั่วขณะหนึ่งครับ ไม่มีอะไรมีผลกับตัวละครตัวนั้นๆเลยนะครับ ฝากเอาไว้ด้วย แล้วก็มาถึงในส่วนของ Attack Skill อาชีพ Dark Mage นะครับ ตามที่ผมกล่าวไปตอนต้นคลิปเลยว่า ส่วนตัวนะครับจากที่ลองเนี่ย ผมชอบ skill หมู่ของอาชีพ Dark Mage มากกว่าครับ เพราะลอง skill เล็กแล้วเนี่ย มันไม่ค่อย รู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ แรงก็ไม่แรงแล้วก็มันก็ไม่ได้มีแบบความโดดเด่นอะไรนะครับ ฉะนั้นผมจึงเลือกใช้แต่ skill หมู่ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากจะไปลองทดสอบใช้ skill เล็ก หรือค้นพบวิธีการใช้นะครับ ก็ไปใช้กันได้นะครับ แล้วดียังไงมาบอกผมด้วย หลักๆครับ skill ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นขั้นทานนะครับ ขั้นคอมแล้วก็ขั้น G นะครับ ไล่ไปเลยครับ Hell Requiem ครับ Cop Explosion นะครับ Vanquish of Evil Spirit Redemption Harvest of Reaper นะครับ Dark Matter Fallen นะครับ อันนี้คือ skill ตั้งแต่ขั้นทานลงมาขั้น G เลยนะครับ แล้วก็อีก สาม skill สำคัญนะครับ ก็คือพวกเสาต่างๆนะครับ เสาเนี่ยนะครับมันจะมีทั้งหมดสามสีนะครับ เอาเป็นว่าผมเรียกเสาแล้วกันนะ เสาสีม่วง เสาสีแดง เสาสีเขียวนะครับ แต่ละเสาเนี่ยมีระยะนะครับ cooldown ไม่เท่ากันเห็นไหมครับ มี เจ็ดสิบ วินะครับ แปดสิบ วิ หกสิบ วิ ความแรงนะครับ ไม่ได้แรงมากนะครับ ดูได้เลยนะครับจาก Magic Amp ของ skill นะครับ หลัก สิบ นะครับ สิบห้า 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 นะครับ At Attack นี่ร้อยกว่าๆเองนะครับ แต่ว่าความโหดของเสานะครับ แต่ละสีเนี่ย มันคือในส่วนของ เอช พี down ครับ ซึ่ง เอช พี down เนี่ยนะครับ มันสามารถใช้ซ้อนทับกันได้นะครับ ทั้ง สาม เสาเลยนะครับ บวกเข้าไปครับ เอช พี down skill แรกนะครับ เสาม่วง หกสิบห้า ครับ บวกเข้าไปอีก เจ็ดสิบ ครับ ที่เสาแดง และบวกเข้าไปนะครับ